สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าสิบเก้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับผมกับเพื่อนได้บวชและปฏิบัติธรรมจนจะครบหนึ่งเดือนคืนสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันสึกหลวงตาพระลูกวัดท่านมาวานผมกับเพื่อนให้ไปช่วยขนเก้าอี้ขนโต๊ะและหนังสือมาเตรียมไว้พรุ่งนี้จะมีพระมาบวชใหม่เกือบสิบรูปที่ท่านมาวานผมกับเพื่อนเพราะพระลูกวัดรูปอื่นรับกิจนิมนต์ไปงานศพกันหมดท่านบอกว่าของทั้งหมดอยู่ชั้นบนของกุฏิข้างๆโรงทานห้องข้างในสุดนะพอท่านเอากุญแจให้ผมกับเพื่อนก็เดินไปที่กุฏินั้น เดินขึ้นบันไดไปถึงชั้นสองแล้วมองตรงไปจะเห็นห้องอยู่สี่ห้องเรียงกันแต่ทุกห้องคล้องแม่กุญแจไว้หมดผมก็เดินไปห้องสุดท้ายที่เก็บของแต่มาแปลกใจตรงห้องที่สองที่มันมีผ้าสีเขียวโผล่มาจากใต้ประตูคือประตูห้องมันจะยกสูงจากพื้นประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วครับผมกับเพื่อนก็เดินข้ามไปไม่ได้คิดอะไรขนเก้าอี้ขนของต่างๆลงมาและทุกครั้งที่กลับขึ้นไปผ้าสีเขียวที่โผล่ออกมามันจะยื่นออกมามากขึ้นเสมอประมาณ สองถึงสาม นิ้วจนรอบสุดท้ายที่ขนของกันเสร็จเพื่อนผมที่เดินตามหลังมามันเผลอไปเหยียบผ้าเขียวนั้นเข้าแล้วก็มีเสียงดังออกจากในห้องนั้นเป็นเสียงร้องว่าโอ้ยทีนี้เพื่อนผมมันเลยสงสัยว่าเสียงอะไรมันเลยก้มลงเอาหน้าแนบกับช่องประตูด้านล่างพอมันดูเสร็จมันก็นิ่งไปสักพักก่อนจะรีบเดินมานั่งตรงระเบียงข้างๆผม ผมก็เลยเดินไปก้มดูบ้างว่ามันเห็นอะไรและสิ่งที่ผมเห็นจากช่องใต้ประตูคือใบหน้าผู้หญิงผมยาวผิวขาวปากแดงกำลังนอนหันหน้าออกมามองผมแบบตาประสานตาระยะประชิดแค่คืบเดียวที่หูของเธอทัดดอกชบาสีแดงและที่สำคัญผ้าสีเขียวที่โผล่ออกมาจากช่องประตูก็คือผ้าสบายที่เธอใส่อยู่นั่นเองเธอยิ้มแล้วพูดกับผมว่ามองอะไรจ๊ะพร้อมกับทำเสียงหัวเราะในลำคอตอนนั้นผมนี่รู้สึกเหมือนจะวูบเลยครับค่อยๆลุกกลับมานั่งกับเพื่อนพอตอนกำลังจะเดินลงไปก็ได้ยินเสียงลูกบิดห้องที่สองหมุนดังแก๊กกะแก๊กมาจากข้างในห้องพร้อมกับเสียงพูดว่าจะเข้ามาไหมผมกับเพื่อนนี่รีบวิ่งลงบันไดทันทีเลย ลงไปพอดีเจอหลวงตายืนอยู่ท่านเลยถามว่าเป็นอะไรผมเลยเล่าให้ท่านฟังท่านก็หัวเราะแล้วบอกว่ามานี่มานี่หลวงตาจะให้ดูอะไรแล้วท่านก็พาผมกับเพื่อนไปยังอีกกุฏิที่อยู่ด้านหลังกุฏิเมื่อสักครู่ไปยืนอยู่บนระเบียงซึ่งตรงกับห้องที่สองนั้นพอดีแล้วท่านก็เอาไฟฉายส่องไปในห้องนั้นที่เปิดหน้าต่างไว้อยู่สิ่งที่ผมกับเพื่อนเห็นคือชุดไทยของผู้หญิงใส่ไว้กับหุ่นขนาดเท่าคนจริงๆตั้งอยู่ตรงเสากลางห้องเห็นแล้วขนลุกไปหมดทั้งตัวเลยล่ะครับท่านบอกอีกว่าที่เจอน่ะเป็นนางตะเคียนที่สิงอยู่ในห้องนั้นซึ่งห้องนั้นมีเสาตกน้ำมันอยู่พระลูกวัดอยู่กันไม่ได้เลยก็เลยต้องปิดห้องเอาไว้ไม่ได้ใช้แต่เธอก็ไม่ได้ทำร้ายใครหรอกนะเว้นแต่พระที่ประพฤติตนไม่ดีบางทีแอบมาโทรศัพท์คุยกับสีกาบ้างแอบมากินข้าวมาสูบกัญชาบ้างบางรูปเจอเธอโผล่มาจากประตูมาชี้หน้าด่าเลยก็มีแต่ที่เรากับเพื่อนเจอน่ะเธอคงแค่มาหยอกเล่นเฉยๆผมเงียบเลยครับได้แต่คิดในใจแค่หยอกเล่นนี่ก็เกือบช็อกตายแล้วนะพอถึงตอนเช้า ผมกับเพื่อนก็ไปสึก และตอนที่รถจะออกจากวัดนี่มองไปที่หน้าต่างนั้น ก็ยังเห็นเธอยืนอยู่เลย ผมกับเพื่อนก็ได้แต่ยกมือไหว้ลา และแผ่เมตตาให้เธอไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ